กำลังหัดเลย
ใช่ประมาณนั้น
สวัสดีครับ
แต่เราชุดเต็มเลยนะ
ชาวอินเตอร์ยนต์
เราก็แต่แหละมีดีทรงมีซองอะไร
อ๋อ
วันนี้เราก็มา
มันไอ ออตามันเอามาจาก
มีศึกนะฮะ Big แมตช์
พรีเมียร์ลีกไง
เออใช่
นะฮะ
อยู่ของไทยนะ
นี้มีเน่ ใครฮะใครคนนี้ใคร
ดูแมนยูไม่เอาตัวแบบ
ปุ๋ย
ปุ๋ยนะฮะ
ตัวสำรองแล้วก็ตัวเด็กเด็กใหม่มา
เออตัวเด็กเด็กเด็กเออเด็กใหม่มาเล่นตรงนั้น
เชลซีมาเต็มเลย
นี่
ไทยก็ไม่
นี่
ออนสตาร์
นี่เด็กนาวิกนี่
เอาตายเยอะเอาตายเยอะ
คือ
อันนี้
บ้าง
นี่
อะไรครับ
อะไรนะ
อ่า
อะไร
อะไรครับอะไร
อ๋ออะไรฮะเด็กอะไรไม่ใช่อะไรนะฮะ
อ๋อ อะไรไม่ใช่อะไร
นี่ ผมไม่เล็กนะฮะนี่ ผมไม่เล็กนะฮะ
เฮ้ย
โจกหัวโจก
เฮ้ยกูว่าได้ว่ะเฮ้ยกูได้ว่ะเฮ้ย
นี่
หัวหน้าช่างหัวหน้าช่าง
นี่หัวหน้าช่าง
โอ๊ตครับโอ๊ต
นี่โอ้นี่ผมไม่เล็กด้วยป่ะ
โอ๊ต
เฮ้ย อันนี้
นี่หมากอาทิตย์
ที่เซเว่นที่เซเว่น
ทิศก็หมากอาทิตย์
บอกอาทิตย์นี้ได้ว่ะ
ทางไม่น่าเขย่า
อันนี้ทิศ24 ชั่วโมงนะฮะ
ที่เซเว่นอย่างเงี้ยที่เซเว่น
อันนี้
เฮ้ย
ออนไลน์ออนไลน์
ก๊อฟ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องตัดไว้
อันนี้ก๊อฟมาทุ่มหนึ่ง
ลองมาดู
ทุ่มหนึ่ง
อันนี้กี่โมงฮะเดี๋ยวซูมไปที่นาฬิกานิดนึง
โอ้โห 5 ทุ่มครึ่งครับ5
5 ทุ่ม
ทุ่มครึ่ง
นาฬิกาตายนาฬิกาตาย
นาฬิกาตายแผนที่ก็ส่งไปให้แล้ว
เป็นไม่ได้ไม่ต้อง
หลงมาไม่ถูก
นี่ผ่าน
ไม่เคยมาไม่เคยมา
ไป กี่ขวดวะ2 4 6
สี่หกแปดโอ้
8 10
ล้างแล้วล้างแล้วเอ้ยตู้เย็นเลย
ยิงสอง
นะ เจอกับ
พอเปล่า
เบียร์บลูทูธ โอ้ยเสียงอะไร เสียงหมาสับ
ถึงมา
โอ้ย โอเค
เดี๋ยวแล้วแต่
ครบองค์แล้วนะฮะวันนี้ศึก Big แมตช์
อ๋อ วันนั้นนอนอยู่เขาเดินถึงตึ๊ด
อะไรฮะ แต่
พอเปิดโทรศัพท์ว่า
ดึง
28 มั้งลิเวอร์พูล
จิราวุธ
ลิเวอร์พูลมา
จัดไป
ไปแพ้ไป
และเล่นไม่ถึงครึ่งไม่ถึงแมตช์ด้วยนะเล่นแค่ครึ่งแมตช์อะ
สิงหา บาซ่า
เอาชนะยิง
แล้วกดออกอะ
เข้าเลิกดิ
พอเก็บเพราะ ลูกหนึ่งเสร็จปุ๊บพอถึงครึ่งสองก็กดออกเลย
ไม่ได้หรอกชนะแล้วเลิก
ลิเวอร์พูลมา มานี่เหรอ
เซ็งเลยไปตามใหม่อะ
มา
โอเค
เจออะไรเฮ้ยทีอะไร
เจอกู
ตา